อืมได้เลยครับคุณลูกค้า โอเคครับโอเคครับนี่ครับนี่ได้แล้วครับ อ่าเอาไปครับลาซานญ่าครับแล้วก็ค็อกเทลนะครับ อ่า ร้านสุดท้ายก็ต้องปิดตัวลงสินะ นะใครมานอนหน้าร้านกันเนี่ย เอ๊ะฉันจำได้ว่าฉันน่าจะเอาของออกครบแล้วนะเอ๊ะไข่นะ เอิ่ม ไข่อะนะ น่ากลัวเฮ้ย ขอดูหน่อย มีการใส่ใส่นมให้ด้วย โอ้ อ่าไหนดูซิว่า จดหมายของเราอะที่ส่งไปอะเป็นไงบ้างนะ เอ๊ะจดหมายแปลกๆอันนึงเหรอ ไหน แล้วสักอัตราเอา ลองดูแล้วกัน